สวัสดีครับมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านตอนบนของเวียดนามอ่าวตังเกียนะครับ แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศแล้วก็ทางด้านอ่าวไทย เมื่อเรามาดูพยากรณ์ฝนสะสมวันนี้กับวันพรุ่งนี้เราจะเห็นว่า ฝนเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะทางด้านรับลมทางด้านตะวันตกของประเทศทางด้านอันดามันทางด้านอ่าวไทยทางด้านรับลมของภาคตะวันออก ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของแนวฝนเข้ามาทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคเหนือตอนบน สำหรับคลื่นลมช่วงนี้ทางด้านอันดามันเนี่ยตอนบนเนี่ยก็ประมาณ2เมตรถ้ามีฝนก็จะมากกว่า2เมตรแต่ทางด้านอันดามันตอนล่างหรืออ่าวไทยตอนบนเนี่ยคลื่นก็ 1-2 เมตรถ้ามีฝนเนี่ยก็จะมากกว่า2เมตร เมื่อเรามาดูพยากรณ์อากาศในหลายภาควันนี้เริ่มที่ภาคเหนือ ฝน 40% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ทางด้านตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 32-35 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ให้ฝน 40% ส่วนใหญ่เป็นทางด้านรับลมทางด้านชัยภูมิขอนแก่นโคราชบึงกาฬนครพนม อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-35 องศา ภาคกลางวันนี้ให้ฝน 40% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ส่วนมากทางด้านรับลมมรสุมทางด้านอุทัยกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-35 องศา ภาคตะวันออกวันนี้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งทางด้านนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทร์ตราดอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 29-35 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน 30% ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตอนบนของภาคทางด้านเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-35 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ให้ฝน 30% ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตอนบนเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านระนองพังงาภูเก็ตอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 31-34 องศา สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ให้ฝน 40% อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 33-35 องศา จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับ